ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ โอ้ ล่าสุดนี่ ลุงนิก็เจอสุดยอดหน่อไม้นะคะ FC นี่ ว้าวว้าวว้าว นี่หน่อไม้หน้าแล้งนะคะเนี่ย เราไปดูกอที่สองที่สามนะคะ FC นี่ เราก็จะไปดูเดินไปเรื่อยๆนะคะ FC นู่นพ่อเจ้าก้อยก็ขุดหน่อไม้กอนู้น เราไปลุยกันต่อดีกว่านะคะ FC เนาะ พาคอยบนกอหน่อไม้เลยเต้ ส่วนคอยก็จะอ้อมมาตรงนี้ดีกว่า เดินอ้อมมาตรงนี้ดีกว่าเนาะ อุ๊ย วันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะ FC ร้อนมากๆ นี่เราก็จะเดินอ้อมมาตรงนี้ มาหาพ่อน้องก้อยนี่ นี่นะคะ FC พ่อน้องก้อยก็เจอแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เห็นขุดตุ๊บๆอยู่เลย นู่น โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ FC นั่น พ่อเจ้าก้อยก็สับเอาเนาะ เราเข้าไปไม่ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อน้องก้อยตรงนี้ดีกว่า โอ้ หน่อนางดินนะคะ FC นี่ โอ้โห ว้าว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  สุดยอดเลยหน่อไม้ โอ้โห มีซ้อนสองนะคะ FC นี่ สุดยอดจริงๆเนาะ โอ้โห หน่อไม้ยักษ์นะคะ FC นี่ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเนาะ หน่อไม้หน้าแล้ง ว้าว นี่ มันก็จะซ้อนกันแบบนี้นะคะ FC พูดถึงว่าแกงเนาะ หน่อเดียวก็ครึ่งหม้อแล้ว ใส่เครื่องใส่ผักใส่อะไร สุดยอด ทีนี้เราก็เดินออกมาตรงนี้ นี่เราก็เดินออกมา พอเจ้าก้อยก็ขุดนะคะ FC โอ้โห ถึงกับนั่งขุดเลย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็ออกมาหาตรงนี้ นี่ FC หน่อไม้ ถ้าเป็นครอบครัวของแม่น้องก้อยนะ แกงหน่อเดียวก็ครึ่งหม้อแล้ว นี่ พอเจ้าก้อยเจอหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เห็นสับเอาสับเอา นี่ เจอแล้วนะคะ FC หน่อไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เป็นหน่อนางดิน คนหาประจำนั่นแหละ คนก็หาทุกวันเนาะ เป็นตาอยู่บ่ บ่เป็นตาเตะ นี่ เป็นแม่น้องก้อยก็จะนั่งรอตรงนี้ ไม่เข้าไป พ่อน้องก้อยก็เดินออกมาแล้ว มันไม่ออก พ่อเจ้าก้อยก็เดินออกมาแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ